สวัสดีค่ะ ฝาก
มื่อนี้เขาเล่าเรื่องหยังน้องหลา
FC นะคะ ตอนนี้บอสโจนะคะกำลังจะขึ้นเวทีแล้วค่ะ
สั่งชั่วขอป้าพี่น้องจะเบิ่งเด้อผู้ใดสิเป็นไอ้เงาะผู้ใดสิเป็นไอ้รจนา แต่ว่าออกตัวไปก่อนเพราะว่าพี่น้องหลายๆท้องที่เสียงแหบ
ตอนนี้บอสโจเพิ่นกำลังสิขึ้นเวทีแล้ว
คักแต่กระสู่ตายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าเทื่อแรก
ขอเสียงคนที่อยู่ซอยแจกน้ำหมอลำเด้
เทื่อแรกเทื่อแรกเฮาก็มาเบิ่งเวลามันขึ้นเวที
อ ขอบคุณครับเอาเดี๋ยวบอกกันไปกับพ่อสองคนที่จะรับไปเลือกกันแล้วกันครับพี่น้องครับ
อ๋อนะพี่น้อง
ส่งหน้าที่ต่อให้กับศิลปินผู้นำทีมเจ้าของงานเพลงมหาชน1 วัน 1 ล้านวิว 10 ล้านวิวทางยูทูบ100 ล้านวิวทาง TikTok กับงานเพลงจบแบบเท่ๆขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหนุ่มปากโก้
เอาไปเบิ่งด้านหน้าเวทีเด้อบัดนี้
จู จงกระดิ่ง
ปอใสเพชรบ้านแพงสิ
อ้าววิกไปไหนอ่ะ วิกไปไหน
ปอใส เนี่ยฝาหนาม
นางเอกปอใสคือบ่
เมียใหญ่จะเจอตัวจริงเสียงจริง
นางเอกปอใส
เมียใหญ่มานะ
นางเอกปอใส
สาวสวยจาก คุณ
ตาเยิบดอกกินข้าวเหนียว
วันนี้คือแต่งโทษหนาคือประกวดนางสาวไทยเนี่ย
ฮะ
อันนี้ก่อนนาแต่ง
สวยไหมสายฟอใช่พ้นตาพ่อ
เสียงเสียงเสียง
รอเหรอ อะไรนะอะไรนะอะไรนะ อะไรนะ ปอใสยางทัวงานเลยนางเอกสาวปอใส เอายังบ่ได้ไปว่าจะไปถ่ายเบิ่งเพิ่นข้างเครื่องเวที ฮะ ว่าได้ถ่ายเพิ่น วัดโจ อ๋อพระเอกโอบ่ อันนี้บ่อ๋อได้ยินแต่เสียง อ๋อได้ยินแต่เสียงแหม่ ได้ยินแต่เสียง ก็มาถ่ายบ้าง ได้ยินแต่เสียงไง
อำเภอจตุอันพระลานชัยนี่พระลานชัยมันเป็นอันชื่ออีหยังคือ เป็น ก็เลยตั้งว่าบึกก็เลยตั้งว่าโอพระลานชัย
ได้หัวว่าพี่น้องเลย
ฮะ
โอ้พลังชัยเป็นคนจังหวัดเลยเลยสารคามอยู่นิดนึงพ่อได้หัวพี่น้อง
อันนี้
พี่น้อง5 บาท10 บาทกะ หัวไอ้ข่อยเด้อข่อยอยู่อีเวอร์ไลน์ครับ
น้องโอ น้องโอสิขึ้นตอนไหนละต่อจากบอลแมนบอโอเคเดี๋ยวไปดูผลงานน้องโอ
เดี๋ยวจะลำซิ่ง
เต็มเต็มวันนี้
เป็นลำซิ่งเนาะใช่ไหมมาสายลำซิ่งใช่ไหม
ลำฮะ มาสายลำสิงเปิ้นสิ
ลำซิ่งลำเดิน
สายลำสิ่งหุ่นคือจังไอ้เข็มเนาะ
ฮะ
เอา
ไม่
ไม่
ไม่ไม่
มื่อนี้หงฟ้าหงตีมาเป็นบ่
ไม่ ฝากไว้บอกไอ้กมลชัย
บอกว่า
ลดหุ่นบ้าง
โอ้
เป็นบ่มื่อนี้
ไม่อันนี้เขาเป๊ะกว่า
ได้ยินข่าวว่าหงฟ้าหงตีมาบ่
ไอ้เข็มครับ
หงฟ้ามา
โอ้นี่
อันนี้หงทอง
ไอ้เข็มครับ
หงทองขนอง
มีบอกว่ารถหุ่นเลยนะ
กมลชัยกมลชัยรถหุ่นด้วยนะฮะฮะเอาอันนี้หงอะไร
อันนี้เป็นยัง
หงฟ้าไหมหรอบอ
โอ้ย
พระลานชัย
เออพระไรชาญ
โอ้ย
เอาว่าแมนหงฟ้าโอ้ย
แม่ใช่ไหม
อันนี้หงทองตัวไหนก็ได้ใส่ได้เลย
หงทอง
หัวไม่เดี๋ยวมันหัวแดงๆกันน้อยเขาเช็ดออกเอา หัวมันสีแดงๆอยู่
สีแดงๆนี่น้ำหมากเนี่ย
นี่ตาน้ำหมาก
คิดถึงกมลชัยเนาะกมลชัยไม่มาเนาะถ้ากมลชัย
เดี๋ยวกมลชัยใจไม่มา
เออถ้ามากับนี่นะเออกมลชัยก็กมลชัยเหอะเอาเรานี่ดีกว่าเอา
เนี่ย
เก็บเจ้ากล้องไปด้วย
เฮ้ย
เก็บเจ้ากล้องไปด้วยสีเขียวก็เปิด
ไม่กมลชัยก็คือกมลชัย เออแต่เชียร์น้องแล้วตอนนี้ว่า เจอกับน้อง
ด้วย
ฮะ วันนี้ฮะ อุ้ยเก็บจริงๆมือนี่ดูมือ
ส่งยางแบด อันนี้ช่องไหนนี่
ช่องโมมี่ค่ะ
ทำไมไม่เปิดช่องตัวเองล่ะ
ช่องโมมี่ค่ะ
ช่องตัวเองทำไมไม่เปิด
ว้ายอันนี้ละจ้า
เปิดไปนี่ได้เป็นแสนอันคนติดตามแล้ว
อันนี้ละจ้าตอนนี้คนติดตามก็อยู่ที่ 30,000 กว่าแล้วนะคะ ขอบคุณด้วยขึ้นเยอะขึ้นเยอะด้วย อันนี้เป็นน้องโอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องหน้าเวที อันนี้ได้เปรียบแกไปเบื้องหน้าเวทีแก ไปเบื้อง ไปเบื้องหน้าเวทีฝาก
ไปใส่หมวกอีโมงออกไปข้างหน้ากันได้เลย
ฝากบ่จ้า
นี่จ้าได้เคียงจ้า
ฝากนะจ้าฝากจะเครื่องมาจ้า
ไปอันนี้ก็ได้ไปเอาข้างหน้าก็ได้ใส่แมส
เอาว่าศิลปินเพิ่นบ่ได้ให้ออกไปข้างนอกนะโอเคครับผม น้องจะ standby แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูน้องด้าน หน้าเวทีกันนะคะว่า ลีลาน้องโอนี่จะเป็นจังใด นะคะฝาก FC ด้วยนะคะ วันนี้ แม่หนูรักเขา ท่านไหนท่านไหนท่านไหนแม่หนูรักเขา แม่หนูรักเขา
ไม่อยาก
ไว้ตายแล้วนางเอกปอใสนางเอกปอใสเพชรบ้านแพงมึงดู แม่ต้องทำหน้าสวยๆโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งด้านหน้าเวที อันนี้จะเป็นบอสโจนะคะ
น่ารักมากเลยพี่น้องอุดรธานี
พี่น้อง
พี่น้องเด้อ มาสมัครไม่เมื่อวานนี่ครับ ลูกหลานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เสียงดีบ่ดีแบบไหนพี่น้องครับพิจารณาซอยกันฝากเมืองแย่งเป็นลูกเป็นหลานครับ พบกับศิลปินหนุ่มมาดโก้อีกคนหนึ่งครับโอเพชรบ้านแพงครับ
เพลงมันติดลิขสิทธิ์อ่ะพี่น้อง ขออนุญาตนะคะ เมื่อกี้เพลงมันติดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้อง
บอกเห็นน้ำชีที่เคยมีความงามคือทอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามาอ่านเคยเธอ เขาพันหลบพอความรักที่ยังให้เธอหัวใจพร่ำเพ้อเป็นเธอที่เคยลาวลานแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปแล้วเงียบดังสายน้ำที่หัวใจลอยน้องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำที่ไหลไปไม่มีย้อนมา สาวสลายลืมเขาสามาโดนไปซ้อมหน้าลูกไก่เอาใจเจ้าสองทางความรักมันไม่ว่างปล่อยมันไปตัดอะไรของใจดอกหันมาจองไปมองคนใหม่คนคอยอยู่ไกลเอาใจเจ้าสองมา สัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองนี่นี้สำรองรับความอ่อนมองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องไม่ดังน้ำชีจะเอาความช้ำถูกไฟเผาเอาใจสองเราเคียงกัน คนโสดบอนคนโสดบอน เขาคนนั้นก็นอนละปันมาละสินกับตีนเขาคนงานก็นอนละปันทั้งจึงกับมือย้ำคืนกับมือเขาโยรับลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าไรรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงก็คอยเฝ้าหวังสาวลำน้ำที่ น้ำที่บ่ไหลกับรักเดิมเขารักไม่หวนกลับวนมา บ่เป็น หากแค่ว่าไว้เช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำที่พ่อที่ความหลังมันตุงพ่อที่ความหลังมันตรงมรสุมมันตุงมาใส่ฟ้าลังฝนคนคอยอยู่ไกลคอยเหมือนช้ำเขาใจดำที่คำเดือดอายไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า ขอบคุณครับ หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องชาว เรื่องหักเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจ ว่าไอ้จน